Dare to Fail
กล้าล้มเหลว คนที่ไม่เคยทำผิด คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย อย่ากลัวความผิดพลาด
ประธานาธิบดีรูสเวลต์
สิ่งที่คนอื่นๆ เห็นในความสำเร็จของผม มีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เขาไม่เห็นอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความล้มเหลวของผม
โซอิจิโร่ ฮอนด้า ชายคนหนึ่งเพิ่งจะมาพูดได้ตอนอายุสี่ขวบ ชายคนนั้นเพิ่งจะมาอ่านหนังสือออกตอนอายุแปดขวบ ชายคนนั้นเคยถูกไล่ออกจากโรงเรียน ชายคนนั้นเคยถูกปฏิเสธจากโรงเรียนอาชีวะแห่งซูริก ชายคนนั้นเคยถูกอาจารย์ระบุว่าสมองช้าไม่ชอบสังคม และล่องลอยอยู่ในความฝันอันโง่เขลาของตัวเองตลอดเวลา
ชายคนนั้นชื่อ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ บิดาแห่งปรมาณู
ชายกลุ่มหนึ่งเป็นนักดนตรี ชายกลุ่มนั้นเคยถูกปฏิเสธจากผู้บริหารคนหนึ่งจากบริษัทเดคเรตคอตติ้ง ชายกลุ่มนั้นถูกปฏิเสธด้วยเหตุผลที่ว่าเราไม่ชอบเสียงเพลงของพวกเขา และกลุ่มนักดนตรีที่เล่นกีตาร์กำลังจะหมดสมัยแล้ว
ชายกลุ่มนั้น มีนามว่า The Beatles สี่เต่าทองแห่งตำนาน
ชายคนหนึ่งเป็นนักกีฬา ชายคนนั้นเล่นบาสเกตบอลให้กับทีมโรงเรียนมัธยม ชายคนนั้นเคยถูกคัดออกจากทีมโรงเรียน
ชายคนนั้นชื่อไมเคิล จอร์แดน
ชายคนหนึ่งเป็นนักร้อง ชายคนนั้นเคยถูกผู้จัดการของแกรนด์โอเลโอเพร่ไล่ออก ชายคนนั้นเคยโดนดูถูกว่า แกมันไปไม่ถึงไหนเลย แกควรกลับไปขับรถบรรทุกมากกว่า
ชายคนนั้นชื่อเอลวิส เพสลีย์
ชายคนหนึ่งเป็นนักแต่งเพลงชาวเยอรมัน ชายคนนั้นสูญเสียความสามารถในการฟังลงเรื่อยๆ ชายคนนั้นหูหนวกสนิทเมื่อมีอายุได้ สี่สิบหก ปี ชายคนนั้นได้ใช้ช่วงเวลาบั้นปลายชีวิตประพันธ์เพลงที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ชายคนนั้นชื่อรุควิก ฟาน บีโธเฟน นักประพันธ์เพลงชื่อก้องโลก
ชายคนหนึ่งหลงใหลในคอมพิวเตอร์อย่างมาก ชายคนนั้นชอบหมกตัวกับคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ และถูกเพื่อนมองว่าสกปรก บ้าคอมพิวเตอร์ ชายคนนั้นเคยเสนอซอฟต์แวร์ระบบให้กับ Apple Computer และถูกปฏิเสธอย่างไม่ไยดี ชายคนนั้นปัจจุบันคือผู้ให้การช่วยเหลือด้านเงินทุนกับ Apple Computer ชายคนนั้นเคยถูก ไอ บี เอ็ม มองว่าแค่เด็ก ชายคนนั้นปัจจุบันเป็นผู้นำบริษัทซอฟต์แวร์ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลก
ชายคนนั้นชื่อวิลเลียม เฮนรี่เกตที่สาม หรือที่รู้จักในนามบิลเกต ผู้ก่อตั้ง Microsoft มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก ผู้ถือครองสินทรัพย์กว่า สี่หมื่นหกพัน ล้านเหรียญ
ชายคนหนึ่งเป็นพนักงานสับรางรถไฟ บุรุษไปรษณีย์ ทนายความ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ประสบความล้มเหลวทางธุรกิจ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง แพ้การเลือกตั้งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ล้มเหลวทางธุรกิจอีกครั้ง ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก เป็นโรคประสาท ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด แพ้การเลือกตั้งเป็นโฆษก ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ และ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม แพ้การเลือกตั้งเป็นสภาผู้แทน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ได้รับเลือกตั้งเป็นสภาผู้แทน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด แพ้การเลือกตั้งเป็นสภาผู้แทน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า แพ้การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีคนที่ สิบหก ของสหรัฐอเมริกา
อับราฮัม ลินคอล์น ประธานาธิบดีที่พลิกประวัติศาสตร์อเมริกัน คุณค่าแห่งความล้มเหลว ทุกๆวิกฤตจะมีโอกาสซ่อนอยู่
โพสต์อิท กระดาษกาวที่ไม่ผ่านการทดสอบของมาตรฐาน สาม เอ็ม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ โพสต์อิทกลายเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งในห้าของเครื่องเขียนยุคใหม่ มียอดขายกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์ต่อปี
ทุกๆปัญหาและอุปสรรคทำให้เราแกร่งขึ้น ความล้มเหลวทำให้ชีวิตมีคุณค่า เพชรคือถ่านก้อนหนึ่งที่สำเร็จมาได้จากแรงกดดัน
เพชร เครื่องประดับที่มีค่า ย่อมต้องผ่านการเจียระไน ยิ่งมีเหลี่ยมมาก เพชรยิ่งส่องประกาย ทองคำ เครื่องประดับที่มีค่า ย่อมผ่านการหล่อหลอม ยิ่งอุณหภูมิสูง ทองยิ่งบริสุทธิ์
หากเราไม่เคยพบอุปสรรค เราจะไม่มีวันได้พัฒนาตนเอง หากเราพบแต่เรื่องง่ายๆ ชีวิตเราก็จะไม่มีค่าอะไร
เริ่มมีความฝันอีกครั้ง จงมีความฝันใหม่ๆ
โซอิจิโร่ ฮอนด้า
คนที่กล้าทำในสิ่งที่ไม่เคย คือคนที่กล้าล้มเหลว ถ้าคุณยังคงทำในสิ่งที่คุณเคยทำมาแล้ว คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณเคยได้มาแล้วเท่านั้น กล้าทำในสิ่งที่แตกต่าง
ใครๆก็บอกว่าเขาบ้า
คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส ผู้ค้นพบโลกใหม่แห่งทิศตะวันตก ซึ่งใครๆก็คิดว่ามันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของอินเดีย
ใครๆก็บอกว่าเขาบ้า
เครื่องยนต์ที่หนักกว่าอากาศไม่อาจบินได้
พี่น้องตระกูลไรท์ใช้เครื่องมือในร้านซ่อมจักรยาน สร้างเครื่องบินในยุคแรก ใครๆก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้
มนุษย์ไม่มีวันเหยียบดวงจันทร์ได้
นีล อาร์มสตรอง มนุษย์คนแรกที่เหยียบดวงจันทร์ ไม่สำคัญว่าคุณล้มไกลเท่าใด สำคัญว่าคุณลุกขึ้นมาอีกครั้งได้สูงแค่ไหน
บริษัทเป๊ปซี่โคล่าล้มละลายครั้งแรก ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ สาม ล้มละลายครั้งที่สอง ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ล้มละลายครั้งที่สาม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัจจุบันมียอดขายกว่า เก้าจุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐ มากกว่าโคคาโคล่า ซึ่งมียอดขายเพียง แปดจุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ
วิธีเอาชนะความล้มเหลว จงยึดมั่นกับความฝันและเป้าหมาย ยึดมั่นกับภาพความสำเร็จ
โทมัส เอลวา เอดิสัน
ภาพสเก็ตจากสมุดบันทึกของเอดิสัน เกี่ยวกับหลอดไฟที่มีไส้ แม้เขาจะล้มเหลวนับพันครั้ง แต่เอดิสันยังมีภาพหลอดไฟที่สว่างในความคิดเสมอ
เชื่อว่าทุกคนเคยแพ้ เคยล้มเหลว แต่คนแพ้ไม่ใช่คนล้มเหลว คนล้มเหลวคือคนล้มเลิกต่างหาก ลองดูตัวอย่างจากบุคคลเหล่านี้สิ ทำ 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 จนสำเร็จ
กี่เดือนกี่ปีที่ขันแข็ง โถมเรี่ยวถาแรงลงแข่งขัน ดึกดื่นคืนค่ำมิคร้านครัน มุ่งมั่นเส้นทางแม้ห่างไกล
กี่หนผิด กี่ครั้งพลาดมิอาจนับ แต่มิเคยคิดดับความฝันใฝ่ กี่ครั้งกี่คราที่ปราชัย กี่เจ็บกี่แผลใจนั้นเกินจำ
กี่ศึกกี่แสนสงครามสู้ ล้มรุกยังอยู่เซถลำ กี่ทดกี่ท้อยังทนทำ กี่คนกี่คำที่ซ้ำเติม
กี่ครั้งกี่คาดที่พลาดหวัง แต่ไม่เคยหยุดยั้งดั่งแรกเริ่ม ยิ่งแกร่งยิ่งกล้ายิ่งกว่าเดิม ยิ่งเพิ่มยิ่งพุ่งมุ่งชิงชัย
เพลี่ยงพล้ำแพ้พ่ายในวันนี้ จงอย่าหนียืนอยู่เพื่อสู้ใหม่ ชัยชนะมีอยู่แน่รู้แก่ใจ ถ้าหากไม่พ่ายแพ้แก่ใจตน